สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสมาชิก เอฟ ซี ร้านพิเนตรออดิโอทุกๆท่านนะครับ แล้วก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาววงการเครื่องเสียงกลางแจ้งครับ คลิปนี้นะครับพบกันอีกเช่นเคยครับกับการรีวิวสินค้านำเสนอสินค้านะครับ คลิปนี้ผมจะพามาชม ดอกลำโพงนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับ มีเข้ามาสองดอกครับสำหรับดอก Challenger นะครับเป็นคลิปช่วงเช้าๆนะครับของวันศุกร์ที่ สิบหก นะครับเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเดี๋ยวผมจะพาชมในส่วนของดอก สิบแปด นิ้วนะครับดอก สิบแปด นิ้ว Challenger หกห้าศูนย์ นะครับตัวนี้เป็นดอกยอดนิยมเลยนะครับเป็นโครงหล่อนะครับ สิบแปด นิ้วโครงหล่อ หกร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับเดิมๆนะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกท่านไหนที่สนใจหรือว่ายังมองหาอยู่นะครับดอกเดิมๆนะครับมีอยู่สองดอกนะครับเข้ามาใหม่นะครับผมสองดอกดอกละ สองพันสามร้อย บาทนะครับดอกละ สองพันสามร้อย บาทนะครับยังไม่รวมจัดส่งนะครับสนใจ inbox โทรสอบถามเข้ามาได้นะครับศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ดและก็ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่นะครับเดิมๆนะครับก็ถือว่า เป็นดอกยอดนิยมนะครับอีกรุ่นหนึ่งนะครับของ อ่า พี เอ เลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ พี เอ หกห้าศูนย์นะครับของ Challenger นะครับตัวนี้ Challenger นะครับ สวยๆนะเข้ามาสองดอกนะครับสนใจ inbox เข้ามาได้นะครับดอกละ สองพันสามร้อย บาทนะครับผม แล้วก็จะเป็นในส่วนของอ่า Network นะครับตัวนี้เป็น Network Armature นะครับ เสียงดีนะครับตัวนี้เป็นสองคูณหนึ่งนะครับ Network Armature สองทางนะครับเดิมๆนะครับตัวนี้สวยๆใครที่ยังมองหา Network สองคูณหนึ่งนะครับของ Armature นะครับเอาไว้ใช้งานสอบถามเข้ามาได้นะครับใส่ตู้ Amazon นะครับตัวนี้ตู้ Amazon เสียงดีนะครับ ใส่ตู้ปากโหลดตัวไหนก็ได้นะครับตัวนี้เสียงกลางนะครับสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับตัวนี้ ตัวละแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับผม มีอยู่สองอย่างละสองตัวนะครับสำหรับสินค้าที่เข้ามาเนี่ยผมจะพาชมในส่วนของดอกลำโพงที่ยังอยู่นะครับอัปเดตสินค้าหน่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ power amp นะครับผม power amp ก็พอมีให้พี่ๆสมาชิกได้เลือกชมอยู่นะครับสนใจตัวไหนก็ inbox เข้ามาได้นะครับที่เข้ามาใหม่นะก็จะเป็นในส่วนของ เอ็น พี อี นะครับ แอล ดี เอ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับตัวนี้ราคาที่ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับตัวนี้เข้ามาใหม่นะครับใช้งานปกตินะครับผมตัว แอล ดี เอ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับสนใจ inbox เข้ามาได้นะครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ ครับผมแล้วก็จะเป็นในส่วนของโซน อีกโซนหนึ่งนะครับของดอกลำโพงสิบแปดนิ้วนะครับ ในส่วนของ Nexon นะครับดอก Nexon สิบแปดนิ้วก็จะมีเหลืออยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปด ดอกนะครับใครที่ยังมองหาดอก Nexon สิบแปดนิ้วนะครับ ดอกเอ่อรุ่นวีนัสนะครับตัวนี้รุ่นวีนัสนะครับเดิมๆนะครับ ซีรีส์นี้เลยนะครับวีนัส หนึ่งแปด เอฟ ขีด ซี เอ็ม วี สอง นะครับ ดอกเดิมๆทุกดอกนะครับผม ดอกละ สามพันสามร้อย บาทนะครับใครที่ยังมองหาดอกสิบแปดนิ้ววีนัสที่อยู่ในตู้เทคนะครับตัวนี้ที่อยู่ในตู้วาเทคนะครับผม ดอกเดิมๆทุกดอกนะครับแล้วก็เป็นทัมนะครับทัมราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับดอกละ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับมีอยู่สองดอกนะครับทัมก็เดิมๆนะครับใครที่สนใจ inbox เข้ามาได้นะครับ แล้วก็จะเป็นสิบสองนิ้ว สองร้อย เอส นะครับตัวนี้มีอยู่สี่ดอกนะครับตัวนี้ทากระชับหน้ามานะครับดอกเดิมๆนะครับตัวนี้ดอกละแปดร้อยบาทนะครับ ใครที่สนใจ inbox เข้ามาได้นะครับมีอยู่สี่ดอกนะครับสำหรับ สองร้อย เอส นะครับดอกละแปดร้อยบาทนะครับก็จะเป็นในส่วนของแหลมนะครับผมแหลม พี เอ นะครับตัวนี้ แหลมจรวดตองแปด แท็กทินัมนะครับตัวนี้เป็น วี แปดแปด วี สอง นะครับตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับดอกละห้าร้อยบาทนะครับเดิมๆนะครับสวยๆใครที่สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ดนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของปากแหลมนะครับเก้าคูณเก้านะครับ ดอกละสามร้อยบาทนะครับสำหรับเก้าคูณเก้าสนใจ inbox เข้ามาได้นะครับปากไลเล่นะครับ สี่ร้อยบาทนะครับปากไลเล่นะครับผม มีสองปากนะครับปากไลเล่จะเป็นคอสองนิ้วนะครับ ตัวนี้จะรองรับในส่วนของเจ็ดห้าศูนย์ นะครับผมตัวนี้เจ็ดห้าศูนย์นะครับ ตัวนี้จะเป็นน่าจะ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับตัวนี้จะรองรับในส่วนของ unit ไดสี่สี่ไดห้าศูนย์ได้นะครับสำหรับตัวปากตัวนี้นะครับ เก้าคูณเก้านะครับผมสนใจตัวไหนก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับผมฝากไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปช่วงเช้าๆนะครับคลิปสั้นๆนะครับอันนี้มีตัวไหนเข้ามาใหม่ผมก็จะหยิบยกมารีวิวให้กับพี่ๆสมาชิกได้รับชมกันทุกๆวันทุกๆเช้าครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ อี พี สวัสดีครับต่อจากคลิปเมื่อกี้นะครับสำหรับโซนนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของตู้ สิบแปด นิ้ว นะครับตู้สิบแปด นิ้วตัวนี้นะครับใบละ ห้าร้อยบาทนะครับใครที่ยังมองหาตู้สิบแปด นิ้วสูตร ตัวนี้จะเป็น เจ บิน นะครับ เจ บิน นะครับ จะ ตรงๆหน่อยนะครับสำหรับ ดูพอร์ตเขานะครับช่องบาบาสำหรับตัวนี้นะครับจะแตกต่างจากปีพันนะครับสำหรับ เจ บิน นะครับใบละห้าร้อยบาทนะครับ ตัวนี้จัดไปนะครับตัวนี้ตามสภาพนะครับตัวนี้ใบละสามร้อยบาทนะครับจะมีแตกๆบ้างนะครับตัวน่าจะตกจากรถนะครับตัวนี้เอาไปเก็บใหม่นะครับผมใบละสามร้อยบาทนะครับสนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับสำหรับใบนี้นะครับส่วนใบด้านนี้ใบละห้าร้อยบาทนะครับตัวนี้ไม่มีขอบเหล็กมานะครับสำหรับตู้ เจ บิน นะครับหูจับเหล็กนะครับ หูจับเหล็กผมขายตามสภาพนะครับสนใจ inbox เข้ามาได้ครับผม แล้วก็จะเป็นในส่วนของแผ่นดินไหวนะครับ แผ่นดินไหวตัวนี้ยังอยู่นะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหาแผ่นดินไหวยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับ มีอยู่สองใบนะครับแล้วก็จะเป็นสิงห์ขนองนานะครับตัวนี้ใบละ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับสำหรับตู้แผ่นดินไหวตะแกรงฉีกนะครับ เป็นขอบเหล็กนะครับผมใส่ดอกด้านหลังนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมแผ่นดินไหวยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมแล้วก็จะเป็นในส่วนของสิงห์ขนองนาตัวนี้ใบละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับตัวนี้ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ แผ่นดินไหวสิบแปดนิ้วตะแกรงฉีกนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเหมือนกันนะครับตัวนี้จะเป็นขอบเหล็กนะครับขอบเหล็กตะแกรงเหล็กฉีกลักษณะแนวตรงนะครับผมส่วนด้านบนนะครับจะเป็นตู้ บีพันนะครับตัวนี้ บีพันเป็นไม้ particle นะครับใบละห้าร้อยบาทนะครับใครที่ยังมองหาตู้เอาไว้ใช้งานตามบ้านนะครับ ร้องคาราโอเกะเสียงดีเหมือนกันนะครับสำหรับไม้ particle นะครับสภาพสวยๆนะครับไม่มีผุ ไม่มีบวมนะครับตัวนี้ใบละห้าร้อยบาทสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับผมถัดมาฝั่งนี้จะเป็นในส่วนของ แผ่นดินไหวของไพศาลนะครับตะแกรงปั๊มนะครับตัวนี้เป็นตะแกรงปั๊มเป็นแบรนด์ของ พี เอส Audio ร้อยเอ็ดนะครับไพศาลร้อยเอ็ดนะครับ ดูสัตว์สีระเบิดสภาพดีมากนะครับสำหรับตัวนี้ใบละ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับตัวนี้ใบละ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับหูจะเป็นหูจับสอไม้นะครับด้านข้างเป็นสอไม้สัตว์สีระเบิดสวยงามนะครับส่วนตู้สิบสองนิ้วสองคูณหนึ่งก็ยังอยู่นะครับเป็นปากโหลดไม้นะครับตัวนี้ ยังอยู่นะครับใบละ หนึ่งพันสองร้อย บาทครับใครที่ยังมองหาตู้สองคูณหนึ่งหน้าผ้านะครับตัวนี้เอาไว้ใช้งานสอบถามเข้ามาได้นะครับดูด้านหลังบ้างนะครับ ด้านหลังของไพศาลนะครับสวยงามนะครับตัวนี้สีเดิมๆนะครับ สีเดิมๆเลย ไปคอน ครบนะครับผม หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับด้านหลังของแผ่นดินไหวนะครับส่วนด้านหลังของตู้เสียงกลางจะเป็นทรงนี้นะครับเล่นสองทางสามทางก็ได้นะครับแล้วแต่ ลูกค้าถนัดก็แบบไหนนะครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับคลิปนี้คลิปสั้นๆนะครับ สำหรับร้านพิเนตรออดิโอ อำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ